พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จธุดงค์โปรดไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ เป็นผู้มีอันจะกิน เป็นผู้ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง ทั้งนี้เนื่องจากคนในหมู่บ้านล้วนมีจิตศรัทธาเลื่อมใสต่อพระพุทธศาสนา เมื่อทราบว่ามีพระสงฆ์มาโปรด ก็พากันออกมาทำบุญใส่บาตรด้วยความเคารพ กระทั่งวันหนึ่ง ท่านได้ไปโปรดที่หน้าบ้านเศรษฐีคนหนึ่ง ทันทีที่ชายเศรษฐีคนดังกล่าว และเห็นพระสงฆ์เสด็จมาโปรดก็บังเกิดความเลื่อมใสยินดีเป็นอันมาก รีบยกสำรับอาหารทั้งคาวและหวาน เพื่อมาใส่บาตรถวาย ภัตตราหารทั้งหมดล้วนแต่เป็นอาหารที่ปรุงขึ้นสดใหม่ และเป็นของที่ถูกจัดเตรียมไว้อย่างประณีต แสดงให้เห็นถึงน้ำใจและความศรัทธาอันบริสุทธิ์ของท่านเศรษฐี ที่มีต่อพระพุทธศาสนา พระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงประทานพรให้แก่เศรษฐีผู้มีจิตศรัทธาว่า ให้เป็นผู้มากไปด้วยทรัพย์สมบัติยิ่งกว่าบุคคลใดทั้งหลาย เมื่อชายเศรษฐีได้ยินดังนั้น จึงก้มลงกราบพร้อมกับทูลว่า ข้าพเจ้ามิได้ต้องการทรัพย์สินเงินทองหรอกพระเจ้าค่ะ พระคุณเจ้าได้ยินดังนั้น ถึงถามต่อไปอีกว่า เหตุใดท่านถึงไม่ต้องการทรัพย์สินเงินทอง อันว่าทรัพย์สินเงินทองนั้น ตัวข้าพเจ้ามีมากมายเพียงพออยู่แล้ว หากแต่สิ่งทั้งหลายตายไปก็ล้วนแต่เอาไปด้วยไม่ได้ สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการคือการได้เข้าถึงพระนิพพานพระเจ้าค่ะ เมื่อพระสงฆ์ได้ยินดังนั้น จึงอวยพรให้ชายเศรษฐีให้มีดวงตาเห็นธรรม มีโอกาสเข้าถึงพระนิพพานในภายภาคหน้า หลังจากที่พระคุณเจ้าเสด็จจากไปแล้ว หลายปีต่อมา เศรษฐีคนดังกล่าวก็ได้ตายจากโลกมนุษย์ เข้าถึงพระนิพพานสมดังคำอธิษฐาน เรื่องเล่าดังกล่าว สอนให้มนุษย์ทั้งหลายได้เข้าใจว่า การใส่บาตรที่แท้จริงนั้น ถือเป็นการฝึกตนให้มีใจเมตตาเป็นผู้ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ การทำบุญใส่บาตรแล้ว อธิษฐานให้ตนเองมีความสุข อยู่ดีกินดีในชาติหน้า จึงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนัก เมื่อทำบุญใส่บาตรแล้วก็ไม่ควรหวังผล ควรหันมาอธิษฐานขอให้เกิดปัญญา เราวางจากกิเลสทั้งโลกจะดีกว่า